อย่าง ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางพี่ใหญ่ของเรากัน ดูสิเขาแน่นแล้ว แน่นกระถางแล้วนะคะ กระถางผิดรูปไปแล้ว มีอยู่สามกอใหญ่ๆ อ่า อันดับแรกเทออกก่อน บีบกระถางนิดนึง บีบ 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 ก็จะเทง่าย โอ้ ว้าว ออกมาแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว นี่กระถางเดิม กระถางเดิมนี้ก็ยังใช้อยู่ เดี๋ยวกอหนึ่งเราจะใส่อันนี้ อีกสองกอเราจะมีกระถางสำรองมาแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนเขากัน หรือดูซิ ว้าว โอ้ ดินยังดีอยู่นะ ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละ ใช้ดินเดิมก็ได้นะคะ หรือใช้ดินใหม่ก็ได้ ว้าว ดูสิ โดนเบียด น้องโดนเบียด ถ้ามันโดนเบียดเกินไป เดี๋ยวเราจะเอาหน่อออกด้วย ตัวนี้เราจะย้ายลง อีกอันนึง ว้าว อ่ะ นี่เคลียร์ดินตรงรากออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน พักไว้ นะ ดูก้อนนี้ โห ดูสิ โดนเบียด เบียดกับขอบกระถางนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนี้เราจะต้องขึ้นกอให้เขาแบบเหนือขอบกระถางขึ้นมานะคะ ตัวนี้ อืม จริงๆดินเก่านี่เราก็จะทิ้งเลยนะคะ เราจะไม่เก็บไว้ โอ้ รากเดินดีมากเลย รากดีมากเลยตัวนี้ อืม เพิ่งรดน้ำไปเมื่อวันสองวันก่อนมั้ง น้ำก็ยังไม่แห้งนะคะ ดูสิ ก็สวยนะเนี่ย ก็สวยนะเนี่ย พักไว้ก่อน ดูตัวนี้ อืม รากดีเชียว ดินเดิมเราทิ้งนะคะ โอ้ นี่หน่อนี้ออกรากแล้ว เดี๋ยวเราจะแยกหน่อออกด้วย เนาะ อืม เราจะแยกหน่อออกด้วยจะได้กอใหม่ อึ๊บ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ว้าว ว้าว ดูผลประกอบการเราสิ ว้าว เบ้อเร่อเลย มา เราเลือกกระถางให้น้องกันก่อน เป็นไซส์แปดนิ้วนะคะ อันนี้แปดนิ้วนะ เป็นก้นตื้นหน่อยนึงนะคะ ไม้พวกนี้รากเขาจะไม่ได้ลงลึกมาก เห็นไหม สังเกตไหม รากมันจะไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ลงลึกนะคะ เราจะเอาหน่อออก โอ้หรือจะไม่เอาออกดี อ๋อเขาพร้อมหลุดของเขาอยู่แล้วนะคะ เราจะเอาหน่อออกเนาะ เราจะไปขยายกัน โอ้ยหักเลย โอ้มีราก มีรากติดรากมาแล้ว หน่อเบียดหน่อยนึง ไม่เป็นไร อันนี้เก็บไว้ นี่รากมาแล้ว จริงๆเราทิ้งไว้ดีกว่านั้นเนี่ย